พาหนุ่มเชียงรายมาดู step แรกนะครับ ก็น้องแตงอายุ ห้าสิบกว่าวันนะครับ วันนี้ก็จะพามาตัดลูกนะครับ มามาทางนี้ น้องตรงนั้นติดลมนะครับ ก็ วันนี้ก็จะพามาดูแตงรุ่นพี่นะครับ ที่ยังยังไม่ได้เก็บหรือว่าเก็บยังไม่หมดนะครับเพราะที่เหลือสิบเอ็ดล่องเก็บกันหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็หนุ่มเชียงรายก็พามา หนุ่มเชียงรายหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ สาวเชียงรายก็ มาดูกันนะครับ แล้ววันนี้จะได้ตัดแตงด้วยนะครับ พร้อมกับคำถามหลายๆคำถามเนาะ
ครับ
พี่ พี่อะไรนะ
พบ
พี่
พบ
พี่พบแล้วพี่
เดี่ยวครับ
พี่เดียว วันนี้ยังมีคำถามใช่ไหมครับ
อ่ามีมีอยู่ครับ
เรื่อง และสังเกตครับ นี่แหละครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะพี่พบลองดูตรงนี้ คืออะไรครับ คืออะไรพี่พบ
แตงโตไม่เท่ากันใช่ไหม
ตะข่ายมันขาดครับผมมันไม่มีตะข่ายเกาะครับ
อ๋อ
เนื่องจากว่าตะข่าย อ่าโดนพายุลมแรงครับ ก็ทำให้อ่า โบเลย มันไม่ใช่โตไม่เท่ากันครับ มันก็ต้องเลื้อยลงข้างล่าง
อ๋อมัน มันยุบลง
มันยุบลงครับ มันไม่มีที่เกาะยึดนั่นเองนะครับผม ก็มาดูบรรยากาศ
อันนี้รอบสองใช่ไหมครับ แปลงนี้
อ่าใช่รอบสองแต่ปัญหาก็คือเป็นการ
รอบสองเลยตะไคร้
เก็บพักแตงเออแปลงนานเกินไปนะครับ เพราะว่าเราพักแปลงถึง สองเดือนเศษๆนะครับอายุของตะข่ายมันก็จะผุจะก่อนไปธรรมดานะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดเนาะเอาลองตัดดูก็ได้ไหนๆก็มาถึงที่นะครับ ว่าตัดยังไงก็
อ๋อ
อ่าลองเลยครับ วันนี้ผมก็ตั้งแต่เช้าแล้วผมตัดจากนู่นมาถึงนี่แค่นั้น นะครับ อ่ากรรไกรใช้กรรไกรครับผม
อ๋อ
อ่า อ่าลองลองดูอ่าการตัด
อย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ลูกนี้ตัดได้ยังครับ
ตัดได้แล้วครับ ตั้งแต่อันนี้เป็นไซส์กลางนะครับ
อ่า อย่างนี้ใช่ไหมครับตัด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดให้เหลือขั้วนะครับ ผม
อ๋อให้เหลือขั้ว
ใช้ปลายเอ้ยไม่ใช่เหลือขั้วเยอะๆอ่าใช้ปลายกรรไกรตัดเนาะถูกต้องแล้วครับถูกต้องครับผม
นี่นี่ใช่ไหมครับ อ๋อให้เหลือ
อ่า
ให้ขั้วติดมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า อ่าให้ขั้วติดมาแล้วครับ
อืม
แล้วก็เอานิ้วก้อยสะกิด
นิ้วก้อยสะกิด
ข้างเดียวกันเออสะกิดเอาดอกออกจากตูดนะฮะ
อ๋อ
เพื่อทำให้มันสะอาดง่ายในการล้างนะครับ แล้วก็ใส่ถังเลยนะครับผม
อืม อ่าครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีการเก็บเราจะเลือกเก็บตั้งแต่ไซส์สวยเมื่อกี้ที่พี่เดียวถือ
อ๋อ อันนี้นี่ อันนี้
เป็นไซส์กลาง
สายกลางใช่ไหมครับ
ครับไซส์กลางก็ยี่สิบสองลูกโลนะครับ
อ๋อ
ไซส์สวยอยู่ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดลูก
ใช้สวยนี่ประมาณไหนเอ่ย
อ่าลูกเล็กลองลองเลือกมานะครับอ่า
เล็กกว่านี้เหรอ
อ่าเดี๋ยวผมเลือกให้นะครับประมาณนี้ครับตอนนี้เป็นไซส์สวยราคาดีสุดนะครับนะ
อ๋อ
อันนี้เป็นไซส์สวยนะครับ
หวาน
เป็นแตงเขาเรียกว่าแตงอ่อน บางคนก็เรียกว่าแตงอ่อนแตงเล็กอ่าหลายๆที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับ
แตงอ่อน ครับ
อ่าความยาวของพันธุ์นี้ก็อยู่ประมาณสิบถึงสิบเอ็ดเซนนะครับ อ่า
อืม
แล้วเส้นผ่าศูนย์กลางหน้าตัดอยู่ประมาณ เซนแต่ไม่เกินสองเซนเซนกว่าๆไม่เกินสองเซนนะนะ
อ่าเซนเซน เซน
อ่าลองชิมนะพี่ภพ
แล้วทำไมมันมีอันเล็กอันใหญ่ครับมัน
ชิมนะ อ่าก็เล็กเราคือตัดก่อน
อ๋อ
อันนี้มันเขาโตมาก่อนบางทีมันเจริญเติบโตกว่ามันก็ โต
อย่างนี้
ถ้าลืมเก็บก็อวบเลยนะไหนใช่อ่านี่เป็นไซส์สวยตัดได้เลย
อย่างนี้ อย่างนี้ตัดได้เลยใช่ไหมครับอ๋อ
แต่ถ้าลืมพรุ่งนี้ก็จะเป็น ไม่ใช้ ไซส์กลางละมันก็จะเป็นไซส์อวบไปเลย
ใช้อวบนี่
อืม
อ่า
ราคาต่ำกว่า
ตามลงมาอีกนะครับนี่ก็จะได้ละนู่นก็ได้ละ
อันนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับอืม
อ๋อนี่แหละมันจะไม่ทันอ่ะเนาะ
ฉะนั้น ทำไมแตงต่างเอ่อแตงถึงแตกต่างกันเนาะอ่าเดี๋ยวเอามาเลือกมาสามรุ่นเลยนะครับ
เก็บได้
นะอ่า เอาอันนี้ลูกนี้ด้วย ลูกที่พี่พบด้วยนะครับอ่า
ครับผม
อืม
อ่าอันนี้สามรุ่นสามเกรดอ่าอันนี้เป็นไซส์สวยนะครับ ประมาณสามสิบลูกโล
สามสิบลูก
อันนี้ยี่สิบสองลูกโลเป็นไซส์กลาง
อ่าสายกลาง
อันนี้
โอ้โห
สิบสามลูกโล เป็นไซส์อวบ ราคาแตกต่างกัน
ครับ
สมมุติต่อกิโลอันนี้สามสิบบาท
อ่า
อันนี้ยี่สิบสองบาท
อ่า
อันนี้สิบห้าบาทนี่ครับผม
อืม
อ่าแล้วแต่
แล้วแต่น้ำหนัก
นะครับ แล้วแต่น้ำ
แล้วแต่
ราคาขนาดไซส์ครับผม
ไซส์ ไซส์ด้วยน้ำหนักด้วย
อ่า
ผมชิมนะครับทีนี้
อ่าแล้วแต่ว่าชอบอันไหนชิมได้เลยพี่ภพชิมได้เลยนะครับ
เชลชวนชิมนะครับ
อ่ามาเลยครับว่า
<laughs>
หวาน
อืม
เกษตรอิสราเอลชิมแล้วเป็นไงบ้าง
กรอบครับ
เออ เออ
กรอบหวาน
เออต้องต้องอย่างนี้ต้อง
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหม
อ่า อีกทีได้กัดกรอบๆนะ
อืม
กรอบ
อื
อืม
ม อ่าโอเคถูกต้อง
การันตีครับ
มาถึงที่ถ้ามาถึงที่ก็แปลว่ามันได้ชิมนะไม่เป็นไรครับ ผม กินได้ครับพี่
อ่า
ผมฉีดยาฆ่าแมลงไม่ใช่ฉีดยาฆ่าคน
<laughs>
<laughs> พูดเล่นครับไม่มีครับพอหลังจากนี้
ไม่มีครับเราไปเยี่ยมชมมาแล้วครับ
อ่าเราเป็นแตงปลอดภัยครับอ่าปลอดภัย
บอดครับ
ก็ทิศทางวันหน้านะครับ
อืม
ว่าพี่ภพจะได้ทำแตงปลอดภัยแบบแปลงเกษตรกล้วยๆไม้นะครับ
ครับครับ
ก็ศึกษาแนวทางเอานะครับ
น่าสนใจ
ลองชิมได้ครับผม อันนี้ก็ถือว่าเข้าจะเข้ายี่สิบมีดแล้วนะครับ น้องแตงก็อยู่ช่วงปลาย
นี่นะคะ นะนี่
อ่า
ปลายของเถานะครับนะนี่
ไหนไหนนี่นี่นี่ตัด
นะ
อันนั้นมันออกเหลือง
ได้ยังครับ
ตัดได้แล้วครับผมอ่าอันนี้
อ๋อ อันนี้สวยใช่ไหมไซส์สวย
อันนี้เข้า อวบละจะเข้าไซส์กลางแล้วครับผม
โอ้ยอันนี้จะเข้าไซส์กลาง <laughs> นี่ขนาดเล็กอย่างนี้นะ
ครับผม ครับผม
อ๋อ
อันนี้นี่เป็นเลทไซส์กลาง
สูสี
อ่า
อ่า
อ๋อสูสี
เยอะนะเนี่ยเห็นอย่างนี้เนี่ยมันเยอะนะเนาะ
อ่า ยังไม่ได้เก็บเพราะว่า
ดูอย่างนี้
เราต้องตัดแตงนะครับ
<laughs>
ต้อง
นี่นี่นี่
ค่อยๆเปิดดูนะครับ เพราะว่าจะซ่อนมันจะซ่อนอยู่ตามใบนะครับ เราจะหลงได้นะฮะ
อืมนี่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 
รีบก็ไม่ได้ต้องสังเกตให้ดีแล้วก็ใช้ปลายกรรไกรตัดทำไมถึงใช้ปลายกรรไกรตัดไหนๆก็มาตัดแล้ว สังเกตอ่านี่นี่อ่าลูกแล้วกัน ข้างขั้วตะกี้เราใช้ปลายกรรไกรตัดใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ถ้าเรามือเด็ดเลยปุ๊บลูกก็อยู่ตรงนี้ก็จะร่วงไปด้วยฮะ
อืม
แล้วก็แขนงที่แตกออกมาอาจจะหักไปด้วยเพราะว่าความเปราะมีมากแต่ถ้าเราใช้ปลายกรรไกร อ่าเรา แหย่แค่ปลายกรรไกรไปที่ขั้วใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อ่าอย่าแหย่ปลายกรรไกรไปที่ขั้วปุ๊บนะแขนงก็ยังอยู่ลูกก็ยังอยู่
ครับ
เราก็ได้ ผลผลิตต่อไปนะครับหรือว่าบางทีใช้มือเด็ด ล้วงไปเลยพวบแล้วมือเด็ดควับพวกนี้หักไปอีกนะครับเราเสียผลผลิตโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ นะครับอันนี้ถือว่าการตัดก็เป็นสิ่งที่ต้องละเอียดอ่อนกับเขานิดนึง ครับพี่พบพี่เดียว เอ้ามีคำถามอะไรไหมนะครับ อันนี้ครับเป็นแตงไวรัส อ่ารู้จักไวรัสไหมครับ
โอ้เหลืองใบ
อ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเราใช้ฮอร์โมนต้านไวรัสปกติแล้วไวรัสต้องตัดทิ้ง
ใบแตง
แต่เกษตรกล้วยใช้ฮอร์โมนต้านไวรัสใบเขาขยายเขามีลูกเขาแตกยอดเห็นไหมครับ อันนี้อันนี้คือไวรัส มีลูกมียอดปกติลูกแตงไวรัสจะเป็นลูกลายๆผิวขรุขระตะปุ่มตะปำ
อืม อืมไหนดูดิ
อ่าแต่ลองสังเกตนะฮะอันนี้ น้องเขาตัดไปยัง
มีไหม
อ่าลองตัดตรงนี้อ่ะตัดตัดมา
อ่า
อ่าแต่อันนี้เป็นลูกสวยละตัดมาเลยครับ
ลูกลูกสวยใช่ไหม
อ่า ว่าแตงไวรัสของเกษตรกล้วยๆมัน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  แตกต่างไหม สวยไหม
อื มมันก็สวย
เนื่องจากอ่า
อ่า
เราใช้ฮอร์โมนต้านไวรัส
อ่า
เชื้อไวรัสมีในแตงมีในลูกแตงแต่ไม่แสดงออกในลูกแตงทำให้เห็นแตง
อืม
มันผอมเนาะ
ในลูกปกติสวย
อืมอืม
แล้วฮอร์โมนต้านไวรัสตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ในน้ำหมักหลักหมื่นก็สามารถช่วย
อืม
เท่ากับว่า เขาไม่เป็นไรแต่เขามีเชื้ออยู่ในฉะนั้นเองแสดงออกมาทางใบเรา
อ่า อ่า อ่า
แต่ลูกไม่เป็นไร
สามารถเก็บผลผลิตได้
อืม
นะครับอันนี้ถือว่าเนื่องจากการดูแล ของเราดีแต่ถ้า
ครับ
เราไม่ได้ดูแลปล่อยเขาทิ้งครับลูกนี้ไม่ได้ขาย
อ่า
ยังไงก็ไม่ได้ขายเพราะมันจะเป็นตุ่มตะปุ่มตะปำ
อ๋อ
มันไม่น่ารับประทานนะมันไม่สวยแต่ลังนี่ครับ
อืม
ถ้าซื้อซื้อไหมลูกเนี้ยถ้าเป็นลูกค้า
อ่าซื้อครับซื้อเพราะว่ามันมันไม่ได้มีอะไร
หยิบเลยใช่ไหม เออมันก็สวยเอาชิมเลยแล้วกัน
อ่ามันก็ มันปกติเนาะ
ครับผม ไหนๆก็เราจะให้ดูว่าความแตกต่างของแตงปกติกับแตงไวรัสแทบจะมอง
เช็ดเช็ดกันนะ
ได้หมดครับได้หมดครับ
<laughs>
อืมอืมอ่ะ
ลองดู ดูแตงมารับหน่อย
ใช่ครับ นะครับถือว่าความแตกต่างก็คือแตกต่างแค่ใบต้นที่ไม่เป็นก็จะเป็นใบสีเขียว
อืม
ต้นที่เป็นก็จะเป็นใบด่างๆ อ่า
แล้วรสชาติมันก็ไม่ได้แตกต่างกัน
แต่ไม่กระทบ
ไม่แตกต่างกันเพราะว่าเราแก้ไข
ไม่กระทบถึงลูกมันเนาะ
โดยการใช้น้ำหมัก แล้วก็ฮอร์โมนต้านไวรัสก็ทำให้เขาเหมือนเป็นคนปกติได้
อืม อืม
เออใช่ครับเหมือนเขาเป็นหวัดนะครับ
ครับ
เขาก็ปกติเหมือนคนทั่วไปนะครับผมแต่เขาเป็นหวัดอยู่เท่านั้นเอง
อืม
อ่าอันนี้ก็ถือว่า อ่ะถ้าเราแก้เราก็สามารถพลิกวิกฤต มันก็เป็นโอกาสกลับมาเป็นเงินให้เราอีกครั้ง ปกติเราต้องถอนทิ้งนะฮะผม
อืม
อ่าเรามาตัดลูกที่ไม่เป็นไวรัส อ้าวเมื่อกี้ทีมลูกเป็นไวรัสเอามาตัดโอ้โหดกไหมเนี่ยลูก
อืม อืม โอ้โฮ
เป็นไส้เลยใช่ไหม
แล้วนี่นี่ไซส์อวบเลยใช่ไหม
อ่ะเลือก อันนี้เป็นไซส์อ่ะกลางครับผม
ไซส์กลาง
ระวังแขนงมันนะครับ มันจะมีแขนงเล็กๆอยู่อ่า
เกือบอวบ
เราจะใช้ปลายกรรไกรตัดอ่าเราปลายกรรไกรตัดปุ๊บแขนงนี้เป็นแขนงแตงตำลึง
อืม โดน อืม
แตงตำลึงได้เห็นเนาะอ่าฮะ
ครับ
หลังจาก ยี่สิบห้า วันเขาจะมีแขนงเล็กๆออกมานี่นะครับแขนงแตงตำลึงออกมาเขาจะให้ผลผลิตเราอีก
อืม
แต่ถ้าเรามือเด็ดหรือใช้กรรไกรตัดหรือไม่ระวังหมดสิทธิ์ผลผลิตนี่อีกหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกไปนะครับ
อ๋อ ครับ
อ่าตัดได้ครับ อันนี้ไซส์นี้เป็นไซส์สวยนะได้อยู่
นี่
นะครับอ่าลูกบนเอาไว้พรุ่งนี้นะครับผม
อ่า นี่
ครับผม อันนี้อีกลูกหนึ่ง
อย่างอย่างงี้แหละครับ
นะฮะ อ่า
ตัดได้
อ่ากำกึ่งได้เลยครับตัดเลยนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นไซส์สวยนะครับ อ่ะอันนี้แหละครับ
อันนี้ ไส้อวบ
อ่า อันนี้มาเข้าไซส์กลางนะครับ
อ่า ไซส์กลาง
ยี่สิบสองลูกโล อันนี้ก็ต้องตัดตัดเลยนะครับผม
อืม
ถ้า ฝนตกนะครับ แตงจะขยายลูกเร็วนะครับเปลี่ยนไซส์ไวนะครับผม
อ๋อ อืม
นะอันนี้นะครับ
อ๋อ
นะเราก็ได้ไซส์สวยสองลูกนะครับอันนี้ก็
อืม
เหลื่อมไปถ้าไซส์สวยก็ได้นะครับหรือว่าจะมาไซส์กลางก็ได้นะครับเป็นแต่เกษตรกล้วยจะปัดไปที่ไซส์กลาง
ครับ อืม
อ่านะครับผม
อืมๆ ครับ ราคาก็ลดลง
นะครับ แตกต่างกับลูกไวรัสเมื่อกี้ไหม ที่เราชิมไปเมื่อกี้สีผิวความสวยความงาม
แต่ ไม่ ไม่ค่อยแตกต่างอะไรมองไม่ออก
อ่ามองไม่ออกเลยเนาะพี่เดียวเนาะ
มองไม่ออกครับ
ใช่ไหมพี่พบ
ครับครับมองไม่ออกครับ
อ้าวลองชิมเมื่อกี้พี่เดียวชิมลูกที่เป็นไวรัสละอันนี้ไม่เป็นไวรัสลูกไหนก็ได้
อา เอาไซซ์สวยนั่นแล้วกันนะ
อ่าชิมใช้สวยนะมาถึงที่ก็ต้องกินของดีอ่ะ
อาเราก็อยากกินของสวย
ของของสวยของเออย่องแพง
กินของแพง
หืมกัดชม
ๆอืม กรอบมาก <chuckles>
<laughs> อ่าครับ
อืม รสชาติไม่ต่างกันเลย
ครับไม่ต่างกันนะครับผม
อืมครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
อืม
ที่เรามาใช้อินทรีย์เนาะโดยเฉพาะน้ำหมักหลักหมื่นตรงนี้แล้วก็ฮอร์โมนต้านไวรัส อินทรีย์ไม่อินทรีย์เราลองดู
อ๋อ
อันนี้มิ้ม
แล้วแล้วที่ว่าดอกตัวผู้ตัวเมียครับช่วย
อืม
อ่าอันนี้เห็นชัดเนาะ
ช่วย ช่วยอธิบายอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเรื่อง
ตะกี้เห็นมิ้นเห็นผึ้งมาเกาะใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้จะเป็นตัวผู้
อืม
ตัวผู้เขาจะไม่มีกระเปาะข้างล่าง อ่า จะมีแค่ดอก
อืม
ครับผม
บานออกมานะครับ
อืม
อันนี้ตะกี้เห็นผึ้งมาตอมอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาเกสรจากตัวผู้
อ๋อ อ๋อ
บินมาเกาะเกสรตัวเมีย อ่า ลูกตัวเมียก็จะมีลูกห้อยอย่างนี้อ่า
อ๋ออย่างนี้อ๋อ
อย่างที่พี่ชี้เนี่ยครับ ก็เป็นการผสม
ตัวเมีย
ไหน
พันธุ์
เนี้ย
กันโดยธรรมชาติ
ตัวเมียก็อย่างนี้จะมี หน่วยออกครับ
อ่า อันนี้ตัวเมียจะมีหน่วยออกน้อยๆออกนี่อันนี้คือตัวเมียนี่คือตัวผู้
อื ม อืม อืมตัวผู้จะบ่มีหน่วย
อาจจะแตกต่างกันเห็นได้ชัดนะครับผม ทำยังไงก็จะเปลี่ยนตัวผู้ให้เป็นตัวเมียก็ไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นตัวเมียเปลี่ยนไม่ได้
อืม เปลี่ยนไม่ได้
แต่ฮอร์โมนแปลงเพศก็คือ กระตุ้นให้เซลล์ ออกมาเป็นลูกตัวเมียเท่านั้นเองนะครับ
อ่าต้องรอรอบใหม่
แต่ ครับแต่เมื่อเขามีดอกแล้วก็ดอกบานแล้วทำไงเขาติดก็คืออาศัยจากผึ้งมาผสมเกสร
อืม
หรือใช้ฮอร์โมนผสมเทียมเพื่อเป็นการผสมเกสร
อืม
เทียมอีกทีหนึ่งจะทำให้เขาติดได้อ่า
อันอันนี้มัน เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ่าอันนี้น่าจะเป็น โดนฝนครับโดนเชื้อรา
อ๋อมันดำดำ
อ๋อไม่เดี๋ยวนะ ตาผมก็ไม่ค่อยชัดให้เห็น
ใน ดำดำก็คือ
อ่ามินนี่เป็น อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม
อืมมันมีอะไรสักอย่าง
ใช่ครับผม นี่แหละครับโอ้ก็ บรรยากาศวันนี้ เห็นว่าเตรียมกระดาษมาอีกข้อนึงจะถามผมเรื่อง
อ๋อผมจะย้อนไปตอนที่ เป็นระบบน้ำหยดแล้วก็ การคุมพลาสติกการใช้พลาสติก
อ๋อ
ว่าแปลง ความกว้างขนาดเท่าไหร่และชันใช้พลาสติก
พลาสติกคลุมดินเราจะใช้แปดสิบเซนนะครับ
ขนาด แปดสิบเซน
ความกว้างของแปลงก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนนั่นแหละประมาณหนึ่งเมตรได้ได้ได้หมดนะครับประมาณนี้
อ่า
นะครับผม
ก็ ก็การ ใช้ ระบบน้ำหยดไอ การใช้ถังเนี้ยมันใช้งบประมาณ เยอะไหมครับ
เราจะใช้นะครับอย่างถังที่อยู่ข้างหลังเราเนาะเดี๋ยวเนาะแต่ใช้อันนั้นถังร้อยห้าสิบลิตรก็ได้
ครับ ครับ
แค่เรามีหน้าที่นะถัง ผสมปุ๋ยครับ
อ่า
เอาปุ๋ยหนึ่งกิโลสองกิโลละลายน้ำในถังแล้วพร้อมดูดไปให้น้องแตงในแต่ละแถว
อ่า ครับแค่ใช้ก็ไม่ต้องถังใหญ่ก็ได้ใช่ไหม
ครับ ครับผมใส่โอ่งมังกรก็ได้ถ้า
อ่า
อ่าตุ่มอะไรก็ได้หรือว่าถังร้อยลิตรก็ได้ได้หมดถังห้าร้อยลิตรก็ได้แค่มีหน้าที่ละลายน้ำกับปุ๋ยเข้ากันแล้วก็ดูดเข้าแปลงเท่านั้นเองครับผม
อืม อืม
ส่วนน้ำ เราก็ป้อนไปต่อนะครับ
ครับ
เหมือนเรากินยาครับ ยาหนึ่งเม็ดก็จะละลายในแก้วก็ได้หรือกินกับเป็นทั้งเม็ดก็ได้ และกินน้ำกี่แก้วก็ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรา
อืม ครับ
อันน้ำก็เป็นจุดวัดที่เรามาจ่ายในแต่ละแปลงครับผม
อืม
อ่ะ เมื่อกี้ถามเรื่องการตลาดเนาะ
ครับการตลาด
แต่ถามว่ายังไงตลาดตลาดนะครับ
เอ่อเราจะไปขายยังไงครับเอ่อ
อ๋อ
เรามีอย่าง